สวัสดีครับวันนี้ผมนัทนะครับ พอดีผมอยากกิน แบบ อะไรที่เป็นบาร์บีคิวบาร์บีคิวอ่ะผมก็เลยไปเซเว่น ไปเจอนี่มา ไก่ย่างบาร์บีคิว ก็เลยเอ๊ะน่ากินดี ก็เลยเออจัดมาเลยรอดูกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง ไก่ย่างมี สามชิ้น ไก่ย่างบาร์บีคิว อยากกินอะไรที่เป็นบาร์บีคิวบาร์บีคิวอ่ะ อืมหอมนะ มาลองกินดูกัน รสชาติจะได้ความเป็นบาร์บีคิวเหมือนกินไหม อืม อืม เดี๋ยวทีละห่อก่อน มา บาร์บีคิวอบอวนครับสมใจอยากเลย อืม อร่อยเลยครับ ซอสพริกนิดหน่อย ผมว่าก็ไม่เลวนะ สำหรับไก่ย่างบาร์บีคิว เซเว่น ทำให้เราหายอยากได้เหมือนกันนะ ไม่ต้องไปหาซื้อแบบร้านดัง ไม่ต้องไปหาซื้อแบบ ร้านดีหรูอะไรเนี่ยคือเราอยากกินบาร์บีคิวเวลาเนี่ยสี่ทุ่ม อยากกินบึ่งรถไปเลยเซเว่นเปิดปุ๊บเจอปั๊บ แล้วปุ๊บ ได้กินเลย ได้บาร์บีคิวเลย อืม กล่องนึงจะมีสามชิ้น หิวไม่มากแนะนำหนึ่งกล่อง หิวมากแนะนำสองกล่อง ข้อควรระวัง กินรอบดึกอาจจะทำให้คุณอ้วนได้ <laughs> แต่ผมชอบกินอะไรดึกๆนะ หลังจากดูหนังเสร็จเล่นเกมอะไรเงี้ย ผมก็จะมาหาอะไรกิน นั่งไปนั่งมาดูคลิปคลิปหนึ่ง เห็นเขากินแบบไก่บาร์บีคิวบาร์บีคิวหมูซี่โครงบาร์บีคิวหิว ณ เวลานี้อะไรก็ได้ที่เป็นบาร์บีคิว นี่เลย อันใหญ่แล้วเนี่ย โอ้โห ใหญ่เท่าหน้าเลย <laughs> ใครที่ชอบกินตอนดึกๆนะ หรือใครที่ชอบคลิปที่ผมกินตอนดึกๆนะ หรือผมเอาของกินอะไรในเซเว่น หรือของกินอะไรมารีวิว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยว่าผมจะเอาอะไรมาแนะนำตอนดึกๆอีก ลุยกันต่อครับ เคยเป็นไหมคือแบบดูคลิปคนกินโน่นกินนี่แล้วอยากกินกับเขาแล้วพอไม่ได้กินแล้วนอนไม่หลับ ผมเป็นคนหนึ่งนอนไม่หลับต้องได้สักอย่างหนึ่งอะถึงจะนอนได้ แต่วันนี้ไม่ได้วันนี้คือแบบ อะไรก็ได้ขอให้เป็นบาร์บีคิว ต้องได้สักอย่างหนึ่งแต่ขอให้เป็นบาร์บีคิวอันนี้สมใจเลย หลับ บอกเลยว่าหลับ กินแบบ จิ้มซอสก็อร่อยนะ ซอสพริกนิดๆอะไรเงี้ยหรือว่าจะกินแบบเพียวๆกินแต่ไก่อย่างนี้ก็โอเคเหมือนกัน ผมให้ผ่านเลย ชิ้นสุดท้ายจะเคี้ยวนานนาน อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เนี่ยเขาเรียกเมนูง่ายๆกินก่อนนอนครับหากินง่ายๆ ผม ยังเคี้ยวไม่หมดเลยครับตาจะปิดละ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ